ค่ะ ตอนนี้เราก็อ่าเห็น คาดกระหยังแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ช้อนกุ้งก็คือหาผักหวาน วันนี้เราจะไม่เก็บผักหวานที่บ้าน แต่เราจะไปเก็บผักหวานที่ภูเขากันนะ เอฟ ซี ก็คือไปเดินจอบดูว่ามันจะพอมีไหม แล้วก็เตรียมน้ำมาขวดเล็กหนึ่งนะ
ครับผมก่อนอื่นแล้วก็ มาดูของ
เดิน ของตัวเอง
ตัวเองก่อนนะครับ
เก็บไว้ก่อนเลย
อือฮึ กันกัน
กันกัน
เผื่อชำรุด
ใช่ใช่ เนี่ยมันกำลังยาวพอดีเลยของตัวเอง ก็คือเนี่ยเราจะขึ้นไปทางนี้นะ บนเขาอยู่นี้แต่เราผ่านมันเราเก็บก่อน
อือฮึ
เก็บทีละยอดทีละยอดนะกว่าจะได้
เดี๋ยวเราว้าไปอีกทีอยู่บนเขากันเลยนะครับ นี่นะครับขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ ตาเหี่ยวของเราก็ เห็นยอดผักหวานป่านะครับ
เต็มลูกแบบเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเลยเหรอ
ไม่ดูดิมันจะแก่หมดแล้วเนี่ย
อืม ป้าเต็มต้นพี่น้องเอ้ย
เออ มันกำลังออกเลยอ่ะ
โอ้ ป้า
อันนี้ตีนอันนี้อยู่ตีนเขานะเราขึ้นมาบน
ตีนให้เจ้าของ
ตีนไห่เจ้าของ อันนี้ก็กลัวว่า อีแม่จะเลี้ยงไว้หรือเปล่าเนี่ย อีแม่มาสันภาษาเอ่อผู้ไทยนะคะอีแม่อีอีอีแม่อีพ่อนะคะ
เออ
อีแม่อีพ่อเนาะ
อืม
มันไม่ได้มันไม่ได้ไม่สุภาพนะคะมันเป็นภาษาถิ่น นี่ดูดิตัว แต่มันเป็นผักหวานป่าจริงนะเห็นไหมยอดมันจะแบบ
อ่าฮะ เขียวๆเลย
เขียวเลยเขียวอึมลืม แต่มันก็มีต้นที่มันเป็นยอดทองอยู่นะแต่ก็หายากอยู่
อืม
เอ๊ะเต๋อปีนไหมอ่ะมันมีไม้พระองค์ด้วยนะ
นี่เหรอดูดูดู ดูดูดู
ปีนต้นไม้เอาไง หรือเราแล้วค่อยเรา ไปดูต้นอื่นก่อนไหมแล้วค่อยมาเก็บ
อือฮึ
เนาะ
อืม
ไปไปดูต้นต่ำๆก่อน
เป็นไงบ้างต้นนี้
มียอดอยู่ น่าจะโดน เก็บไปแล้วรอบนึงอ่ะ
อ่าฮะ
ดูจาก
ก็พอมีเนาะ
ก็พอได้เก็บ เพราะน่าจะเก็บไปแล้วรอบนึง
อืมข้างบนนี่ ครับ
การที่ผักหวานมันมีต้นพี่เลี้ยงมันดีอย่างนี้นะ
อ๋อส่วนมากมันก็จะมีต้นพี่เลี้ยงนะครับ
อืม
เพราะว่าเราจะได้ขึ้นต้นพี่เลี้ยงใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าขึ้นต้นผักหวานไม่ได้
ป้าจะ ขึ้นได้ ขึ้นได้พอดีเลยเนาะ
อืม
อ๋อแน่นอนขนาด
ดูยอดมันสิ อุ้ยเป็นแมงขี่ๆเลยวะนี่ ผักหวาน ป่าของแท้ นะจ๊ะนะจ๊ะ
เอาไปผัดเนาะ
ใช่ ยอดมันเยอะมากตัว ว่าต้นต้นที่เราเจออยู่ตรงริมสระเนี่ยเยอะแล้วนะ
อือฮึ
อันนี้นะโอ้ เยอะมาก
อลังการมาก
อืม
ปาดขึ้นไปอีกเลยพี่น้อง สุดยอดจริงๆนะครับตอนนี้
อุ้ยผักหวานกับผักหวานค่ะทีนี้
มันเป็นยังไง
มันแบบอุ้ย นี่ พญาอยู่ อุ้ยหุ่นหุ่น
เพิ่นเพิ่นดีใจเก็บต้นเดียวเต็มกระยังเลยป่ะนี่
เต็มกระยังตัว โอ้ยคักคักคัก
ตอนนี้ก็ลงมาถึงแล้วต้นเดียวอยู่นะครับ
อือฮึ
อยู่จริงๆสุดยอด เต็มตะกร้าโอ้ย
เดินตะกร้า ต้นเดียว
สุดยอด
อุ้ย สุดยอดไหมตัว
อืม
อืม อันนี้คือเรา
ฮะนี่ น้ำ
ฮะ อืมอันนี้คือเรายังเก็บไม่หมดนะอีกต้นนึงอ่ะก็ในเท่านี้แต่เราจะมาเก็บพรุ่งนี้
อืม โอ้ไป ตอนนี้ก็ถึงเวลาทำกับข้าว เจอกันที่บ้าน
เคาะเลย นี่ครับนี่นี่นี่ โอ้
พอมีโล่งเมธวะนะ
มันคือไม่ลง ต้องเคาะแห้งๆอือฮึเรียบร้อยครับ
โอ้
ลงเบิดเลย
อันนี้ไม่ได้ละมั้งนี่เชอะ
ไม่รู้ครับลองบึง ได้ยังไง ไม่ได้ไม่ได้เลย
แล้วเรามาเต้ง
ฮะ
แล้วแล้ววะ
บูม เล่นมาได้มันเห็น
มันแดงเต็มพื้น นี่นะมันแดงเต็มพื้นเลย
แล้วก็จะย้ายนะครับ
<laughs>
เนื่องจากมดแดงมันเต็มพื้นแล้วก็ย้ายมาเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ไม่กัดเรา
อืม
ตัวที่มันวิ่งไล่เราก็
นี่นะคะ ลูกหลาน เหมือนกันหมดนะคะ เอฟ ซี
โอ้มันกัด มันกัด มันกัดของลับแล้ว
<laughs> กัดของลับแล้ว ก็จะเป็นการแหย่ไข่มดแดงที่แบบสูงๆนะคะ
ของลับนี่ก็ต้องลงแล้ว เอ้า ไปบอก
ยังเออ
ไปอะไร
เออจะลงมาก่อน
ลงได้ มันจมกัดของลับเดียวเออ
อื้อหือ ปึ๊บเรียบร้อยพี่น้อง
เกือบลงมาโก้นได้
<laughs> กระโยน นี่นะคะเราก็จะเลือกพอเราแหย่ขึ้นไปแล้วรังไข่มดแดงมันมีแต่ไข่เล็กเราก็จะวางไว้ที่เดิมนะคะ แต่ถ้ามีไข่ใหญ่เราก็จะเอา
เป็นไงตัว ไม่เห็น
เห็นไหม
เออ
ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงอยู่บ่สลองนู้ตัว โอ้ตรงอยู่ตรงอยู่ตัว
เชิงบ้างเชิงบ้าง
เชิงอยู่บ่เตอ
ตรงนี้ตรงนี้
ทีหน่อยนึงครับ
อืม
ค่อยๆครับ
ป๊าดดึกคักไข่มดแดง ตอนนี้ทุกคนก็จะเป็นนินจากันนะ เขาเอิญมันยังกันนะ
องลงองลง
เออองลง องลง
คอมนี่เยอะอยากให้
นี่นะครับเรามาดูผลงานของเราวันนี้นะครับป๊าด ตะแกรงนึงพอดี
อ่ะ
ตัวนี้ตัวที่สองแล้วนะ
อันนี้ไง
ไข่มันอยากลำ
อืม
ไข่มันอยู่ไหน
อืม ป๊าดงามครับ
ล้างไปเลย ล้างใส่น้อยปะ
ล้างขี้
ล้างเบิ้งซื้อๆนี่นะ
อืม
อืม
ล้างเบิ้ง เอ้าไข่มันกะงามกิน
อืม
เขาไม่ได้เอาหลายตัวเองเนาะเห็นหลายอยู่
อืม เห็นไรอยู่มีอะไร
แต่ว่าเธอใส่ธงเขาเอาเนี่ย
จังวะ